ความสวยงามของธรรมชาติที่โอบล้อมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต สภาวะอากาศที่กำลังจะเปลี่ยนไป อุณหภูมิของโลกที่กำลังสูงขึ้น ภัยพิบัติธรรมชาติต่างสร้างผลกระทบกับทุกสิ่งบนโลก กิจกรรมของมนุษย์เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ เราทุกคนล้วนมีส่วนต้องรับผิดชอบกับการกระทำ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องร่วมมือกัน ใส่ใจให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม วันนี้ Singha Estate จับมือ อี อี ซี จัดค่ายผู้นำเยาวชนรวมพลังต้านวิกฤตโลกร้อน ผ่านกิจกรรมค่าย SeaYouTomorrowCamp จะทำให้เราเข้าใจ Climate Change มากขึ้น กิจกรรมค่าย แปด บทเรียนรู้จากต้นน้ำไปสู่ปลายน้ำทุกอย่างเกี่ยวข้องกันอย่างไร จึงเป็นที่มาที่ทุกคนมาเรียนรู้ในครั้งนี้ ที่จะบอกกับพวกเราทุกคนว่าเยาวชนรุ่นใหม่ในวันนี้เป็นหนึ่งกระบอกเสียงส่งต่อข้อความจากธรรมชาติให้สังคมได้รับรู้และจะเป็นผู้นำในวันข้างหน้าต่อไป บทเรียนที่หนึ่ง ความสำคัญของป่า ป่าไม้มีบทบาทสำคัญต่อสมดุลของคาร์บอนในโลก เป็นทรัพยากรที่สัตว์และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดรวมถึงมนุษย์ต่างใช้ประโยชน์จากป่าเป็นทั้งอาหาร ที่พักอาศัย อากาศบริสุทธิ์ให้พวกเราได้หายใจ ป่าไม้จึงมีคุณค่ามีความสำคัญอย่างมากที่เราขาดไม่ได้ จากการทดลองกิจกรรมฟองน้ำคือพื้นที่ป่า โดยยกตัวอย่างให้ศีรษะเป็นพื้นดินและฟองน้ำเป็นพื้นที่ป่า นักเรียนคนแรกได้ฟองน้ำวางไว้ที่ศีรษะ เปรียบเสมือนมีพื้นที่ป่าทำให้ชะลอการไหลของน้ำได้ดี และนักเรียนคนที่สองไม่มีฟองน้ำวางอยู่บนศีรษะ เป็นพื้นที่โล่งเหมือนภูเขาหัวโล้น หรือไม่มีพื้นที่ป่านั่นเอง เมื่อเทน้ำลงไปเห็นได้ชัดว่าเมื่อไม่มีป่าทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากอย่างรวดเร็ว แสดงให้เห็นว่าไม่สามารถชะลอการไหลของน้ำได้ ทำให้เกิดน้ำท่วม ผลกระทบต่างๆก็ตามมา ดังนั้นการมีป่านอกจากจะชะลอการไหลของน้ำแล้ว ก็ช่วยสร้างความชุ่มชื้น การซับน้ำของป่า และสร้างแม่น้ำสายเล็กๆ ที่มีแหล่งอาหารลำเลียงไปสู่แม่น้ำสายใหญ่ สร้างประโยชน์กับผู้คนมากมาย บทเรียนที่สอง คนกับป่าอยู่ร่วมกันอย่างไร บทเรียนนี้อยากให้นักเรียนทุกคนซึมซับรู้จักพื้นที่และเข้าใจทรัพยากรธรรมชาติพื้นที่ของตน เพื่อดูแลให้คงอยู่ต่อไปผ่านวิถีของตนเอง คน มีชีวิตอยู่ร่วมกับป่า อยู่แบบพึ่งพากันมานาน โอบอ้อม และเกื้อกูลกัน โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ ป่า ให้อาหาร ให้ที่อยู่ และให้ความสุข เพราะพวกเขารู้จักป่า เข้าใจป่า และรู้ว่าถ้าหากไม่มีป่า พวกเขาและเราทุกคนก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ อาจารย์ชิ อาจารย์ประจำวิทยาลัยโพธิวิชาลัย ถ่ายทอดวิถีการทำเกษตร เรียนรู้ความสำคัญของผู้คนท้องถิ่นและกลุ่มชาติพันธุ์ ความเชื่อ การดูแล และปกป้องผืนป่าผ่านบทเพลง สื่อสารออกมาเพื่อให้ผู้คนรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ ให้ผู้ฟังไม่ใช่แค่กลุ่มชาติพันธุ์เท่านั้น แต่รวมถึงทุกๆคน ให้เกิดความเข้าใจ ความหวงแหน เห็นคุณค่า สร้างความตระหนัก และดูแลผืนป่าไปด้วยกัน บทเรียนที่สาม นักสืบสายน้ำ น้ำเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง มีส่วนสำคัญอย่างมากในการดำรงชีวิตของมนุษย์ เมื่อภูเขาที่มีผืนป่าอุดมสมบูรณ์ แปลว่าน้ำก็ต้องสมบูรณ์ด้วยเช่นกัน แล้วเรารู้ได้ไงว่าน้ำนั้นสะอาด จากกิจกรรมนักสืบสายน้ำ ทุกคนต่างลงพื้นที่สำรวจเก็บตัวอย่างน้ำมา หลังจากนั้นใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์อย่างแว่นขยาย เพื่อส่องหาและสำรวจสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน้ำ บางชนิดมีขนาดเล็กมากๆ มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า เราก็ใช้กล้องจุลทรรศน์ช่วยให้เราเก็บข้อมูลได้มากขึ้น อย่างสัตว์ที่เป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำ ทำให้เรารู้ว่าแหล่งน้ำนั้นสะอาดหรือไม่ ผ่านการดูข้อมูลจากหนังสือคู่มือสัตว์ในลำธาร เมื่อเรารู้วิธีการ มีความเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ก็จะช่วยให้เราแม่นยำในการสืบสายน้ำมากขึ้น สามารถวิเคราะห์ได้ว่าน้ำที่ดี แหล่งน้ำที่สะอาด ต้องมีสัตว์ชนิดไหนอาศัยอยู่ เป็นหนึ่งวิธีการดูแลและปกป้องแหล่งน้ำ เมื่อแหล่งน้ำดีก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตและมนุษย์สุขภาพดีไปด้วยเช่นกัน บทเรียนที่สี่ Green Carbon การที่พวกเราช่วยกันดูแลปกป้องป่าต้นน้ำต้นไม้ พวกเราก็จะได้อากาศดี อากาศที่บริสุทธิ์ไม่มีมลพิษ สัตว์ป่าอยู่ได้ กลางคืนมองเห็นดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ไม่มีหมอกควันมลพิษมารบกวนสายตา สิ่งที่จะช่วยยืนยันความสมบูรณ์คือ การเก็บข้อมูลวัดค่าคาร์บอนในต้นไม้ กรีนคาร์บอน คือคาร์บอนที่ดูดซับโดยต้นไม้ และถูกเก็บในผืนป่าและผืนดิน โดยต้นไม้หนึ่งต้น ส่วนที่เป็นลำต้น สามารถที่กักเก็บคาร์บอนได้มากที่สุด วิธีการวัดคาร์บอนในต้นไม้มีหลากหลายวิธี กิจกรรมในครั้งนี้ อุปกรณ์ที่ใช้คือ ไม้วัดความสูง และตลับเมตร ค่าที่วัดได้เพื่อให้รู้ว่าต้นไม้ต้นนี้กักเก็บคาร์บอนได้เท่าไหร่ ดังนั้นการมีต้นไม้เยอะๆเป็นสิ่งที่ดี เพราะต้นไม้จะช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาทุกวันจากกิจกรรมของมนุษย์ทุกๆคน ไม่ใช่แค่คนใกล้ผืนป่าดูแลอย่างเดียวเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน ระบบนิเวศต่างเกื้อกูลกัน แม้แต่ใครที่อยู่ใกล้ท้องทะเลก็ควรดูแลและปกป้องแหล่งทรัพยากรด้วยเช่นกัน เพราะสายน้ำเล็กๆที่เดินทางมาจากป่าต้นน้ำรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลลงสู่ทะเล สายน้ำพวกนี้จะนำพาแร่ธาตุสารอาหารต่างๆที่สร้างความอุดมสมบูรณ์มาสู่ทะเลเช่นกัน บทเรียนที่ห้า Blue Carbon ป่าชายเลนเป็นระบบนิเวศรอยต่อระหว่างผืนป่ากับท้องทะเล จุดเชื่อมโยงที่จะทำให้ทั้งผืนป่าและทะเลสมดุล จากกิจกรรมการศึกษาธรรมชาติสำรวจป่าชายเลน หากพวกเราอยากทราบว่าการวัดต้นโกงกางหนึ่งต้นมีคาร์บอนกักเก็บอยู่เท่าไหร่ ซึ่งการวัดมีหลากหลายวิธี แต่ยังสามารถวัดได้แบบเดียวกันกับกิจกรรมวัดป่าต้นไม้ได้เช่นกัน นอกจากการวัดหาคาร์บอนต้นไม้ที่อยู่พื้นที่ป่าหรือผืนดินพื้นที่สีเขียวทั่วไปแล้ว Blue Carbon คือคาร์บอนที่ถูกเก็บอยู่ในท้องทะเลภายในรากไม้เป็นตะกอนทับถมอยู่ในชั้นดิน เนื่องจากพื้นที่มหาสมุทรมีพื้นที่ที่เป็นพื้นดินมากกว่าประสิทธิภาพการกักเก็บคาร์บอนของป่าชายเลนและหญ้าทะเลสามารถกักเก็บคาร์บอนได้มากกว่าป่าไม้บนบกมากกว่า สี่ถึงห้า เท่า นอกจากท้องทะเลจะช่วยอบอุ้มโลกแล้วน้ำยังช่วยค้ำจุนวิถีชีวิตทรัพยากรธรรมชาติของมนุษย์ การใช้อย่างรู้คุณค่าการรักษาให้อุดมสมบูรณ์ก็สามารถช่วยดูแลและบรรเทาปัญหาทางธรรมชาติ บทเรียนที่หก สำรวจท้องทะเล นอกจากป่าชายเลนแล้วยังมีอีกระบบนิเวศหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือระบบนิเวศแนวปะการังที่เป็นพื้นที่ที่รวบรวมความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเราสามารถเรียนรู้และเข้าใจระบบนิเวศนี้ด้วยการออกสำรวจดำน้ำตื้นสิ่งสำคัญหรือหัวใจของการสำรวจไม่ใช่ว่าเราจะพบเจอสิ่งมีชีวิตใดมากที่สุดความจริงแล้วคือความปลอดภัยการใช้อุปกรณ์ดำน้ำอย่างถูกต้อง ทำให้การออกสำรวจในท้องทะเลคนสัตว์และทุกอย่างปลอดภัยอีกทั้งสนุกสนานไปด้วยเช่นกันการออกสำรวจไม่ว่าจะเป็นสำรวจเพื่อการเรียนรู้เพื่อสันทนาการหรือการท่องเที่ยว การที่เราได้เห็นจำนวนประชากรสัตว์ที่อยู่ในท้องทะเลข้อมูลเหล่านี้เราสามารถส่งต่อให้กับนักวิทยาศาสตร์ในพื้นที่ได้เป็นการทำงานร่วมกันตัวอย่างเช่น Marine Discovery Center ศูนย์การเรียนรู้ทางทะเลสถานที่สร้างความตระหนักและให้ผู้คนมาเรียนรู้มีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญในท้องทะเล บทเรียนที่ เจ็ด โมเดล ไซ พี พี การมีระบบหรือแบบอย่างในการจัดการทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ สถานที่และผู้คนเข้าไว้ด้วยกัน รีสอร์ทที่ได้รับยกย่องด้านสิ่งแวดล้อมระดับโลก ที่พักที่ปกป้อง รักษาพื้นที่ป่าชายเลน ด้วยการร่วมมือกับชุมชนในท้องถิ่น มีการจัดศูนย์การเรียนรู้ทางทะเล Marine Discovery Center ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของท้องทะเล โดยนักวิทยาศาสตร์แก่นักท่องเที่ยว ชุมชนท้องถิ่น และพนักงาน ให้มีความตระหนักในการใช้ประโยชน์จากท้องทะเลอย่างยั่งยืน สิ่งสำคัญและเป็นหัวใจที่ทำให้โมเดลสมบูรณ์แบบได้ คือการมีส่วนร่วมของทุกๆคนในทุกภาคส่วน สิ่งแวดล้อมที่สวยงาม เราทุกคนที่ช่วยรับผิดชอบ รักษาและดูแลระบบนิเวศอันล้ำค่าเหล่านี้ให้คงอยู่เพื่อคนรุ่นใหม่ต่อไป บทเรียนที่ แปด วิกฤตโลกร้อน ลดได้ เริ่มต้นที่ตัวเรา การเรียนรู้ แลกเปลี่ยน พูด และรับฟัง เป็นพื้นฐานสำคัญที่สร้างการศึกษา สร้างความเข้าใจ ทำให้ทุกคนต่างมีแนวทาง วิธีคิด วิธีการนำเสนอในรูปแบบของตนเอง เป็นจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์ ช่วยโลกเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ช่วยบอกเพื่อนๆที่โรงเรียน ไม่ทิ้งขยะลงทะเล รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้
น้ำใสพกปลาก็สวยค่ะ น่าทึ่งเลยค่ะ ขยะมันเยอะค่ะ หนูก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนค่ะ หนูเจอใช่ไหมคะ หนูก็เก็บค่ะ ช่วยกันดูแลค่ะ
อยากให้หยุดทำลายค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำลายแล้วก็จะไม่มีอากาศดีๆ ให้เราได้หายใจค่ะ แล้วก็ส่งผลกระทบให้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยค่ะ ตอนนี้โลกของเราก็รู้สึกว่ามันแปรปรวนค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ค่ะ แล้วก็เก็บขยะค่ะ ไม่เผาป่าค่ะ
ถ้ามีคนมาทำลายเหรอคะ ก็คงจะแบบไม่อยากให้ทำลายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเออค่อยๆพูดเกลี้ยกล่อมเขาว่าแบบค่อยๆอธิบายเอาความรู้ที่ได้มาจากการเข้าค่ายนี้ก็ไปแบบพูดถึงเรื่องคุณค่าของธรรมชาติให้เขาฟังก่อนให้เขาได้แบบให้เขาได้คิดเงี้ยค่ะ ให้เขารู้ว่าถ้าเอ่อถ้าธรรมชาติของเราหายไปเนี่ยมันจะแบบส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไง แล้วก็ได้รับผลกระทบต่อมนุษย์ยังไง
การฟื้นฟูปะการังค่ะ โดยการไม่ไปเหยียบมันค่ะ
เรื่องของก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลายทำให้น้ำท่วม แล้วก็วิธีวัดต้นไม้ของป่าโกงกาง และการดำน้ำ ศึกษาสัตว์ใต้น้ำ ขอบคุณมากๆครับที่ให้โอกาสผมมาดูปลาและศึกษาใต้น้ำ
Singha Estate และ อี อี ซี ได้ลงมือทำแล้ว นักเรียนและเยาวชนรุ่นใหม่นี้ได้ทำหน้าที่ส่งเสียงแทนธรรมชาติของพวกเรา ถ้าทุกคนช่วยกันสร้างคุณค่าที่ดีที่สุดสำหรับวันพรุ่งนี้ รู้จักรักเข้าใจ และดูแลธรรมชาติให้มากขึ้น โลกใบนี้จะสวยงามและอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน